สวัสดีครับ วันนี้ผมเพิ่งซื้อซาวการ์ด F998 มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้มันใช้งานกันยังไงนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันจะมีแบตเตอรี่ในตัวเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียบสายนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อัดเสียงหรือใช้ไลฟ์สดเปิดเพลงได้นะครับ วิธีเปิดเครื่องก็คือให้กดปุ่มค้างนะครับ ปุ่ม power ด้านขวานะครับ กดจนกว่าไฟจะขึ้นนะครับ เมื่อไฟขึ้นแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเปิดติดแล้วครับ เมื่อเปิดติดแล้วนะครับ ไอ้ตรงใกล้ๆปุ่ม power ครับมันจะมีแบตเตอรี่ ก็คือขีดแบตเตอรี่ให้ดูว่าตอนนี้แบตเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องเสียบสายกันนะครับ ว่าแต่ละช่องเอาไว้ทำอะไรนะครับ ช่องแรกจะเป็นช่องเอาไว้เสียบไมโครโฟนนะครับ ที่เราเอาเสียงเข้าไปพูดนะครับ พูดเข้าไป ช่องที่2เอาไว้เสียบหูฟังนะครับ ส่วนช่องที่3ก็เสียบหูฟังเหมือนกันครับ เอาไว้ฟังเสียงเวลาเราพูดออกไมค์ช่องที่4เอาไว้เวลาเราอยากเปิดเพลงจากเครื่องอื่นนะครับ จากมือถือเครื่องอื่นเปิดเข้ามา ส่วนช่องที่5 6 7นะครับ จะเป็นช่อง output สำหรับออกเสียงไปนะครับสำหรับไลฟ์หรือว่าอัดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อสายกันดีกว่าครับ อย่างแรกจะเป็นไมโครโฟนนะครับ ที่เป็นเสียง input นะครับ ที่จะมาเข้าเครื่องแล้วออกไปที่ไลฟ์หรือการอัดเสียงนะครับ เรามาดูนะครับ ช่องไมโครโฟนให้เสียบที่ช่องแรกนะครับ จะเป็นคำว่า condenser microphone นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ดูนี่นะครับ ตรงนี้ครับ สายที่เอาไว้เสียบไมค์นะ อันนี้เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ ปกติไมค์มันก็จะมีสายมาให้อยู่แล้วถ้าเกิดเราซื้อมานะครับ วันนี้ผมซื้อมาแบบที่ไม่ใช่ชุดเซ็ตนะครับ ก็เลยจะได้มาแต่เครื่องนะครับ แล้วก็สาย ให้เอาสายเสียบเข้าไปนะครับ ต่อมาจะเป็นการเสียบสายหูฟังนะครับ เพื่อเอาไว้ฟังเสียงตัวเองนะ เวลาเราพูดออกไมค์ว่าเสียงที่พูดออกไมค์หรือว่ามีเสียงอื่นเข้ามาที่เป็น input ครับ มันมีเสียงอะไรบ้าง เราจะเสียบที่ช่องที่2หรือช่องที่3ก็ได้นะครับ เป็นช่อง headset กับ headphone ครับ earphone หลังจากที่เราเสียบหูฟังแล้วนะครับ เราสามารถลอง test ไมค์ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการมอนิเตอร์เสียงตัวเองนะครับว่าเสียงที่เข้ามาจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมาจะเป็นการต่อ input นะครับ ก็คือการนำเสียงเพลงจากเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ที่เราอยากจะเปิดเพลงเข้าไลฟ์นะครับ อันนี้เป็น input ก็คือนำเสียงเข้ามานะครับ ตอนแรกเราต่อไมค์ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะต่อเพลงจากโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องนี้ก่อนนะครับ ซึ่งสายที่ผมถืออยู่นี้ครับ เป็นสายที่แถมมาพร้อมกับตัวเครื่องอยู่แล้วครับ เป็นสายแจ็ค 3.5 นะครับ ทีนี้พอเราจะต่อโทรศัพท์ของเรานะครับ ต้องมาดูว่าโทรศัพท์ของเราครับมีรูเสียบแจ็ค 3.5 ไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะไม่มีนะครับ เราต้องหาตัวแปลงนะครับ ซึ่งก็จะใช้ตัวแบบนี้ก็ได้ครับ เอามาแปลง ให้เสียบสายที่ช่อง Accompany นะครับ อันนี้จะเป็นเสียงที่เราจะเอาเพลงจากโทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ เข้ามาที่เครื่องนี้ จากนั้นให้ทดสอบโดยการเปิดเพลงจากเครื่องมือถือดูก็ได้นะครับ เสียงมันจะเข้ามาในเครื่องซาวการ์ดและออกไปที่หูฟังที่เราเสียบไว้ครับ เหมือนผมจะมีปัญหากับอุปกรณ์เชื่อมต่อสักนิดนึงนะครับ ผมอาจจะขอเปลี่ยนตัวแปลงนะสักนิดนึงนะตัวที่มันแปลงตัว Type C เป็น 3.5 นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะเสียบสายเข้ากับโทรศัพท์เครื่องที่จะเอาไว้อัดเสียงหรือเอาไว้ไลฟ์นะครับ เขาก็จะมีแถมสายตัวแจ็ค 3.5 นี้มาให้นะครับ ถ้าโทรศัพท์ไม่มีตัวต่อสายแจ็ค 3.5 นะครับ ก็ต้องหาตัวแปลงที่เป็น Type C แปลงเป็นตัว 3.5 นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เราจะมาต่อกับช่องโฟนนะครับ มันมี3รูนะครับ เสียบรูไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ ต่อเสียงออกไปไลฟ์หรืออัดเสียงนะครับ เสียบสายเข้าที่โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบการอัดเสียงนะครับ ก็คือจะเอาเสียงจากซาวการ์ดเข้ามาที่เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเปิดเพลงจากไอ้เครื่องนะครับ เพลงจะเข้าไปที่ตัวซาวการ์ดครับ และตัวซาวการ์ดจะส่งเสียงออกมาที่ตัวที่เราอัดเสียงนี่ครับ เสียงมันจะเข้ามา จริงๆมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเสียงมันก็จะไม่ได้ยินออกมา อันนี้เดี๋ยวผมจะอัดเสียงเอาไว้ดู แล้วมาเล่นดูนะครับว่าเสียงที่เข้ามามันจะเป็นยังไงครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับว่าปุ่มต่างๆพวกนี้มันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ
Awesome!
I love it! You guys are so great!
เดี๋ยวผมจะมา อ๋อ นี่ผมกดปิดเสียง
ไม่อยู่ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ตรงนี้เป็นเปลี่ยนเสียงนะครับเนี่ยตรงนี้
ฮัลโหล
เดี๋ยวเรามาใช้เสียงปกตินะครับ อันนี้เสียงปกติ ต่อมาจะเป็น Record Studio นะครับ อันนี้เสียงแบบนี้นะครับ ต่อมาอันนี้เป็นเสียงโปรนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงป๊อปครับ ปุ่มนี้จะเป็นเสียง MC นะครับ ปุ่มคาราโอเกะก็คือเป็นเสียงร้องคาราโอเกะนะครับ ส่วน รูป อันนี้จะเป็นคล้ายๆ auto-tune นะครับ auto-tune ฮัลโหล สมมติว่าเราอยากร้องคาราโอเกะนะครับ ก็ให้เราเปิดเพลง
อย่างนี้นะครับ เป็นเสียงเข้ามานะครับ ตรง elimination นะครับ จะเป็นการตัดเสียงรองนะครับ ถ้าเรากดเข้าไป มันกระพริบ มันจะเป็นคล้ายๆเสียงคอลองฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม
ตัดเสียงนะครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นการปรับ ไมค์นะครับ ความดังของไมค์ที่ผมพูด ตรงนี้เป็นควบคุม Echo นะครับ Echo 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 Voice over จะเป็นเวลาเราพูดเสียงเพลงจะหายไปนะครับ ฮัลโหล เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ พอผมหยุดเสียงจะมานะครับ Internal Play เอาไว้ต่อคอมนะ ส่วนบลูทูธก็เป็นตัวรับสัญญาณ ตัวที่มันอย่างเราเปิดเพลงอย่างเงี้ยเราไม่อยากต่อสายนะครับ เราก็เชื่อมบลูทูธกระพริบก็คือเตรียมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธเวลาเราค้นหามันจะชื่อว่า F98998 นะครับ Denoise จะเป็นการตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้ามันไม่กระพริบครับ ก็คือมันยังไม่ตัดเสียงรบกวน แต่ถ้าเกิดเรากดให้มันกระพริบนะครับ มันก็จะตัดเสียงรบกวนเข้าไป มอนิเตอร์คือการ เราสังเกตนะครับเวลาเราพูดนะครับ เสียง ตอนนี้เวลาผมพูดอะถ้าเกิดเราไม่เสียบหูฟังอะมันจะเข้ามาที่ตัวอัดนี้อยู่ แต่มอนิเตอร์เวลาเราเสียบหูฟังอะก็คือเสียงทุกอย่างที่มันเข้ามาในเครื่องนี้ครับเราจะได้ยินทั้งหมด ก่อนที่มันจะส่งออกไปอีกเครื่องหนึ่งAccompany ก็คือเสียงที่เข้ามานะครับมันจะมีช่อง Accompany ก็คือตัวนี้ที่ผมเปิดเพลงเอาไว้ นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเริ่มเบา ตอนนี้เสียงที่เข้ามามันจะมีจากไมค์กับตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Accompany คือเสียงจากโทรศัพท์หรือต่อจากคอมอะไรก็ได้มา ที่มันเข้ามา ก็อีกเสียงหนึ่งที่มันเข้ามาก็คือเสียงจากไมโครโฟน อันนี้นะครับ ควบคุมด้วยตรงนี้ เสียง record ก็จะเป็น ควบคุมความดังนะครับ อันนี้เป็นเสียงความดังของ Special Effect จะดูนะครับ เห็นไหมครับ ควบคุม Special Effect เสียงดัง อันนี้ก็เป็นเสียงเบสนะครับ ปรับความทุ้ม เห็นไหมครับ เสียงมันจะทุ้มๆหน่อย เสียงทุ้มๆนะครับ อย่างนี้ ฮัลโหล ชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้นนะ ตรงนี้จะเป็นเสียง ปรับ ฮัลโหล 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 ตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะ ฮัลโหล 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 ปรับ treble นะครับ นี้ปรับ
สำหรับท่านใดที่สงสัยในวิธีการใช้นะครับ ก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ